โอ้ โอ้ยเดี๋ยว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  music อยู่ อ่ะ โอ้ โคตรดังเลย โอ้โห โอ้ โอ้ ปิดขออนุญาตปิดเพลงครับโคตรเสียงดังเลยครับท่านผู้ชมครับอ๋อลืมไปเลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมผีหลอกแถวบ้าน เป็นเกมของคนไทยนะครับผมซึ่งเป็นเกมน่าจะเป็นเกมน่ากลัวครับเพราะว่าเห็นไหมมีคำว่าผีหลอกด้วย ผีหลอกนู่นไหนขนาดป้ายด้านหลัง <laughs> มีบ้านมีคนโดนผีหลอก แล้วคนนี้น่าจะตกใจแล้วก็เนี่ย เขาคนนี้น่าจะตกใจผีเหมือนกันนั่นแหละ ดูหน้าเขาดิ เขาตกใจผีอะแสดงว่าต้องน่ากลัวแน่เกมเนี้ยโอเคมาเริ่มกันเลย สมกับเป็นชาย ถึงบ้านสักทีในที่สุด เล่นว่าวจุฬามาทั้งวันแล้วเหนื่อยจริงๆได้เวลากลับไปนอน โอเค ควบคุมเหมือนกับไอ้ไบอันนั่นเลย แล้วนี่อะไรป้ายหมู่บ้านอาบาเนเฮอ๋อชื่อหมู่บ้านที่มันอยู่ใช่ไหม ว่าแต่เดินไปทางนี้แล้วมันจะล้มไหม เอาไม่ล้มเลย ไม่เหมือนกับไอ้ไบอันเดินทางแบบนี้ล้มเฉย โอเค นี่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ย สมกับเป็นชายเราไม่ควรเข้าไปในบ้านของคนอื่นมั่วซั่วมันไม่ใช่เวลา เอาไม่ใช่บ้านเราอ่ะ โอเคนั้นไปต่อว่าแต่ มีป้ายด้วยเราอ่านทุกป้ายว่ะ มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่หน้าต่างหลังนี้ อะไรอ่ะผมว่าต้องเป็นผีแน่เลย เพราะมันเป็นเกมผีอ่ะแล้วผีน่าจะน่ากลัวด้วย
Well, it's
เฮ้อ โอ้ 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 ชายในหน้าต่างรู้สึกตื่น อยู่ที่หน้าต่างงั้นเหรอน้องชาย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ว่าเอ้ยนึกว่าไม่มีคนอยู่รีบรีบวิ่งหนีเลยสมชายก่อนที่เขาจะชวนเองไปกินหม้อข้าวหลาม โอ้คนที่อยู่ในหน้าต่างนั้นคือแบบ น่ากลัวผีอีกอะ อะไรเนี่ยกูเดินมาทางนี้ทำไมเนี่ยนั่นไม่ใช่ทางไป ป่าในไปสวนถ้าทางจะเบลอแล้วกูต้องเดินเข้าซอยเอาไม่ใช่ ระวังนะ ระวังนะสมกับเป็นชายอาจจะโดนชายคนนี้ลักพาตัวไปก็ได้ นั่นใครอ่ะ <laughs> ดูชื่อมาดิใครวะคุณไปดูผีกับผมไหมไปไปไปบอบอบอ โอเคไปครับตามมา ได้ ได้ครับเดี๋ยวตามไปครับหายครับผี เกมนี้ต้องน่ากลัวแน่เลยไหนไหน พาไปดูหน่อยไม่ใช่ว่าเองเป็นโจรแล้ว ดักตบหัวแล้วหลอกว่ามึงเจอผีนะ พาไปดู ดูหรือยัง มองไปทางนั้นสินั่นแหละผีไหนอะ ไหนอะผี โอ้ น่ากลัวอยู่นะ สวัสดีครับผีคุณผีไปกัดผมใช่ไหม ฉันคือผีสาวนี่คือรูปสมัยฉันยังเป็นสาว ฉันไม่เหลือความสวยแล้ว <laughs> เพราะฉันเป็นผี คุณคิดว่ายังไงโอ้ ตอนสมัยยังเป็นมนุษย์อยู่สวยอยู่ใช้ได้อยู่นะ ไม่เห็นหลอนเลยกลับดีกว่า ผมชอบผี ตบผี รู้อะไรไหมตอนผมตบถ้าผมตบผีผมจะตายทันทีผมมีประสบการณ์จากไอ้ไบอันมาเลย เพราะงั้น แต่เขาน่ารักจริงๆนะ งั้นเหรอฉันจะตามคุณไป เอา ทำไมมีสองตัว นายโชคดีจังเลย ฉันอยากมีแบบนายบ้างจังเลย เอออิจฉาไปเลยเพื่อน แต่จะว่าไปมันน่าอิจฉาตรงเดียว ขอให้สนุก โอเค สนุก ไปปี ไปอยู่ด้วยกัน ไปไป แต่เรายังหาบ้านเราไม่เจอเลยนะ จะกลับถูกหรือเปล่าแต่ผี เอาจริงๆผีไม่หลอกเราเลยด้วยซ้ำ เดินตามเราด้วย คุณจะให้ผมกอดใช่ไหม ฉันจะหลอกหลอนคุณทั้งคืน ว้าว คือ <laughs> เองไม่มีอะไรจะพูดเลยเองบอกว่า ว้าว คือผีจะมาหลอกเองนะเพื่อนแบบ อะไรอย่างงี้แบบมันบอกว่าว้าวเองไม่กลัวหน่อยเลยอ๋อมันลืมไปมันชอบผี คนมีความรักนะ เปิดประตูเข้ามา ทำอะไรกับผีทำกับข้าวให้ผีกินไหม ผีมันกินกับข้าวได้ อ๋อกดไม่ได้ตู้เย็นนะ ผมกดหมดอะจังหวะเนี้ย โอ้กดไม่ได้สักอย่าง ทำอะไรไม่ได้ไปอยู่ โอ้ห้องน้ำเองนี่กว้างกว้างชิบหายเลย โอเคเข้าส้วม ไม่เคยเห็นตัวขี้มาก่อนเลยวะ ฮะ เดี๋ยวนี่บ้านเอง เองไม่เคยเข้าห้องน้ำเลยแต่ตลอดในชีวิตเองอะ อะไรเนี่ยส่องกระจกส่อง ว้าว ว้าวหลอนไหมคะ พี่คุณผี ผมว่ามันไม่หลอนนะเมื่อกี้ มันอย่างอื่นมากกว่า นี่อะไรอย่า อาบอย่าบอกนะว่าเองอาบน้ำกับผีอะ อาบน้ำกับ เองเอาจริง อาบน้ำกับผีแล้วผีอาบ แล้วผีอาบกับมันด้วย โอ้เป็นไงบ้างครับเป็นประสบการณ์ที่ดีไหมครับ โอเค อาบน้ำกับผีเสร็จแล้วไป เรามาอะไรต่ออ่านหนังสือกับผีไปเป็นคู่รักกันแล้วคู่รักต่างภพอ่ะ นี่สินะที่เขาบอกว่าความรักชนะทุกสิ่งอ่ะ นอนกับผีอ่ะ ผมไม่ต้องบรรยายเลย แล้วคืนนั้นคุณกับผี อยู่ร่วมกันอย่างมีความหลอน ไม่ได้หลอนนะมันไม่น่าหลอน โอเคเชื่อแล้ว ปิดแล้วไอ้แย่พอแล้วเสียงนี่ขนาด 20% มันจะดังเลย โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับผีหลอกแถวบ้านถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ